สวัสดีค่ะ jidapa garden นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้แนนเอาเคล็ดลับการเพาะขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็การปลูกขึ้นช่ายแบบไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งให้กับเพื่อนๆดูนะคะ สำหรับกลุ่มของขึ้นช่ายนะคะ ผักกลุ่มนี้เมล็ดจะเล็กมากค่ะ ดังนั้นเขาจะมีอาหารสะสมในเมล็ดที่น้อยมาก จะใช้เวลางอกประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันนะคะ ซึ่งอาจจะช้านะคะ แต่เมื่องอกแล้วนะคะ เขาจะเริ่มโตเมื่อถึงอายุ หนึ่ง เดือนค่ะ จากนี้นะคะ เราต้องให้แดดเขาในช่วงเช้าค่ะ จะทำให้ลำต้นตรงนะคะ แล้วก็เริ่มให้ปุ๋ยได้ในสัปดาห์ที่สองหลังจากที่งอกแล้วนะคะ อัตราการให้ปุ๋ยขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของปุ๋ยในแต่ละร้านนะคะ ใครที่ซื้อปุ๋ยจากร้านไหนหรือยี่ห้อไหนให้อ่านที่ฉลากนะคะ สำหรับขึ้นช่ายตัวนี้นะคะ เป็นขึ้นช่ายที่มีอายุประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็เมื่อครบหนึ่งเดือนแล้ว ขึ้นช่ายจะเริ่มมีใบแท้ค่ะ หลังจากที่มีใบแท้แล้วนะคะ เราสามารถนำน้องนะคะมาทำการลงอ่างอนุบาลได้ค่ะ สำหรับแนนนะคะ อ่างอนุบาลของแนนนั้นจะใช้เป็นกะละมังนะคะ กะละมังที่ใช้จะเป็นกะละมังสีดำค่ะ แปลงปลูกที่เราจะใช้นะคะก็คือแผ่นโฟมอัดแน่นนะคะ ซึ่งแผ่นโฟมอัดแน่นจะมีความหนาอยู่ประมาณ สองส่วนสาม นิ้วค่ะ วัสดุตัวนี้เราหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ มีขายนะคะ ตัวนี้ตัดแผ่นโฟมนะคะ ให้มีขนาดเท่ากับปากกะละมังค่ะ แล้วก็วัดปริมาตรของกะละมังนะคะ ว่าสามารถบรรจุน้ำได้กี่ลิตร จากนั้นเราก็จะคำนวณปุ๋ยที่มีอัตราที่เหมาะสมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใช้แผ่นโฟมวางปิดที่หน้าของกะละมังค่ะ จากนั้นให้ย้ายต้นกล้าที่เริ่มมีใบแท้แล้วลงปลูกได้นะคะ ระยะนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของการควบคุมแสงค่ะ ผักของเราจะเริ่มสวยนะคะ แล้วก็จะมีใบแท้ขึ้นมาหลายใบนะคะ จะทำให้ต้นขึ้นช่ายของเราดูลักษณะการเจริญเติบโตที่แตกต่างมากๆเลยนะคะ ใครที่เริ่มปลูก ถ้าเจอ อ่า ปลูกได้ประมาณระยะนี้แล้ว เขาจะโตไวค่ะ เริ่มโตสวยนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอนุบาลเพื่อให้เขามีรากที่ยาวขึ้นนะคะ เมื่อเรานำเอาไปปลูกในแปลงจริง เขาจะโตไวค่ะ ทำแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย ควบคุมเรื่องแสงด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกขึ้นช่ายไร้ดิน หรือปลูกคื่นช่ายแบบไฮโดรโปนิก อย่าลืมกดติดตามช่องของแนนไว้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์
แนนจะมาปลูกให้กับเพื่อนๆดูค่ะคลิปนี้ให้กับแนนด้วยนะคะ
แชร์
ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ